สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทำ Real Time Clock Shield ที่ใช้ ไอ ซี ดี เอส สามสองสามหนึ่ง ดี เอส สามสองสามหนึ่ง Precision RTC เป็น Real Time Clock ที่มี Accuracy สอง พี พี เอ็ม หมายความว่าจะมีความผิดพลาด สอง วินาทีในทุกๆ หนึ่ง ล้านวินาที ดังนั้นใน หนึ่ง ปีก็จะมีความผิดพลาดอยู่ที่ หนึ่ง นาที ทั้งนี้ทำงานอยู่ในช่วงอุณหภูมิ ศูนย์ ถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส อุปกรณ์ประกอบไปด้วยโมดูล Real Time Clock ดี เอส สามสองสามหนึ่ง แล้วก็บอร์ด Shield Arduino ที่เป็นปริ้นอเนกประสงค์ connector ตัวเมียแบบขายาว connector เจ เอส ที สี่ pin แล้วก็ สาม pin อย่างละ หนึ่ง ตัวนะครับ เริ่มต้นเราจะต้องทำการถอดเอาซ็อกเก็ต ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ออกมาก่อนนะครับ และก็ตัวต้านทาน สองร้อย โอห์มตรงนี้ ซึ่งเป็นตัวต้านทานของวงจรชาร์จถ่านแบบลิเธียม charger เราใช้ถ่านลิเธียมธรรมดาจึงต้องเอาวงจรชาร์จออกนะครับ ทำการเชื่อมต่อ ไอ สแควร์ ซี ก็คือ เอส ซี แอล เอส ดี เอ พิน เอส คิว ดับเบิลยู จะต่อไปที่ ดี สอง เพื่อทำการ interrupt ซี พี ยู ส่วน Connector เจ เอส ที ก็จะทำการต่อ Output จาก เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เมื่อทำการต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการติดตั้ง Library เราจะใช้ Library RTC Lib ของ Adafruit เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว ก็ทำการเรียกตัวอย่าง ดี เอส สามสองสามหนึ่ง ขึ้นมาเพื่อทำการทดสอบ shield ของเราว่าทำงานได้ถูกต้องหรือไม่ โปรแกรมตัวอย่าง ดี เอส สามสองสามหนึ่ง นะครับ เริ่มต้นด้วยการ include library เข้ามา สร้าง Object ที่ชื่อ RTC เซตอัตราเร็วของ Serial Port เพื่อแสดงผลที่อัตราเร็ว ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บิต per second เริ่ม connect Real Time Clock โดยใช้คำสั่ง rtc dot begin ตัวนี้จะ return ค่าเป็น true ถ้าสามารถเชื่อมต่อกับ Real Time Clock ได้นะครับ ในฟังก์ชัน loop ผมได้แก้ไขเอาโปรแกรมส่วนนี้ไปสร้างไว้ในฟังก์ชัน print time เพื่อให้โค้ดดูง่ายขึ้นนะครับ ในฟังก์ชัน print time ก็จะทำการอ่านค่าวันเดือนปีและอุณหภูมิมาแสดงผลออกมาทาง Serial Monitor นะครับ เมื่อทำการอัปโหลดโค้ดแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ในรูปแบบนี้ก็คือจะปริ้นออกมาทุกๆ สาม วินาที Interrupt Interrupt คือการขัดจังหวะการทำงานของโปรแกรมหลัก เมื่อเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น ซี พี ยู จะหยุดการทำงานขณะนั้น แล้วไปทำงานที่กำหนดไว้ งานนี้เราเรียกว่า Interrupt Service Routine จากรูปในขณะที่ main program กำลังทำงานอยู่ เกิดมีการ interrupt ขึ้น ซี พี ยู จะกระโดดไปทำงานที่ Interrupt Service Routine เมื่อทำงานเสร็จแล้วก็จะกลับไปทำงานหลัก ต่อจากงานที่ค้างอยู่ External Interrupt บอร์ด Arduino Uno มี External Interrupt อยู่ สอง pin ก็คือ pin หมายเลข สอง กับ pin หมายเลข สาม ซึ่งมันก็คือ Interrupt ศูนย์ กับ Interrupt หนึ่ง Syntax ของการใช้ Interrupt ก็คือ attach interrupt ในวงเล็บ interrupt number หรือเขาแนะนำให้ใช้ digital pin to interrupt ในวงเล็บ pin เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนว่าเราใช้ pin ไหน comma interrupt service routine comma mode โหมดในการ interrupt มีด้วยกัน สี่ แบบด้วยกันคือ low ก็คือสัญญาณที่เป็น logic ศูนย์ change หมายถึงการเปลี่ยนจาก logic ศูนย์เป็น logic หนึ่ง หรือจาก หนึ่ง เป็น ศูนย์ rising คือขอบขาขึ้นของสัญญาณก็คือขณะที่มีการเปลี่ยนจากสัญญาณ logic ศูนย์เป็น logic หนึ่ง falling ขอบขาลงก็คือในขณะที่มีการเปลี่ยนสัญญาณจาก logic หนึ่งเป็น logic ศูนย์ ตัวอย่างการ interrupt ในโค้ดจะมีการกำหนดพอร์ต แอล อี ดี อยู่ที่ pin สิบสาม แล้วก็ Push Button อยู่ที่ pin สอง Interrupt Service Routine จะทำการตรวจสอบว่า Input pin สองเนี่ยเป็น High หรือเป็น Low ในส่วนนี้เป็น Setup ก็ทำการ Attach Digital Pin Button ตามด้วย Service Routine ตัวนี้ Switch Press เห็นไหมครับ จะต้องเป็นชื่อเดียวกันนะครับ แล้วก็โหมดก็คือโหมด Change ก็คือมีการเปลี่ยน Logic ส่วนในฟังก์ชัน Loop จะเห็นว่าไม่มีงานใดๆ อยู่ในฟังก์ชัน Loop เลย เราจะทำการเซตให้ ดี เอส สามสองสามหนึ่ง Interrupt ซี พี ยู ทุกๆ หนึ่ง วินาที ด้วยการเพิ่มโค้ดตัวหนังสือสีแดงตัวนี้เข้าไปในไฟล์ตัวอย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วข้างต้น ก็คือเพิ่ม แอล อี ดี เพิ่ม interrupt ศูนย์ flag นะครับ จากนั้นเพิ่ม service routine interrupt service routine เอส คิว W underscore tick นะครับ เมื่อ interrupt เกิดขึ้นก็จะทำการ set flag ให้เป็น หนึ่ง หลังจากนั้นก็ทำการ toggle แอล อี ดี ก็คือ แอล อี ดี จะติด หนึ่ง วินาที ดับ หนึ่ง วินาที Attach digital pin to interrupt วงเล็บ สอง ก็คือเราเชื่อมต่อมาที่ interrupt pin สอง S Q W underscore tick ตัวนี้ก็คือ interrupt service routine เราจะทำการ interrupt ในโหมด rising นะครับ แล้วคำสั่งนี้ก็จะเป็นคำสั่งกำหนดให้ ดี เอส สามสองสามหนึ่ง ส่ง square wave หนึ่ง เฮิรตซ์ออกไปที่ pin S Q W ซึ่งสามารถมีได้ความถี่ สี่ ความถี่ในตามตารางนี้นะครับ ในฟังก์ชัน loop ก็จะทำการตรวจสอบ flag ว่าเป็น หนึ่ง ไหมนะครับ interrupt ศูนย์ flag ถ้าเป็น หนึ่ง ก็แสดงว่ามีการ interrupt เกิดขึ้น แล้วก็ทำการ clear flag จากนั้นก็ทำการ print time มันจะเห็นว่าตอนนี้ในโปรแกรมไม่มีการใช้คำสั่ง delay อีกแล้ว อัปโหลดแล้วนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ แอล อี ดี กระพริบติด หนึ่ง วินาที ดับ หนึ่ง วินาที เกิดจากการที่ Real Time Clock Interrupt ซี พี ยู คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ